สวัสดีทุกคนนะครับผม ก็มีพาแนลมาแจกเหมือนเดิม มีคนถามเข้ามานะครับผม ผมอยากแนะนำนะสำหรับคนเล่นใหม่ๆแบบที่ยังไม่เคยลงพาแนลเลย ให้ทุกคนมาโหลด2ตัวนี้นะครับผม มาเข้ามาตรงดิสผมแล้วก็ วิธีแก้พาแนลไม่ได้ ให้โหลด2ตัวเนี้ย ไปติดตั้งนะครับผม ไปติดตั้งแล้วก็รีเครื่อง แล้วก็มาโหลดตัวที่2เนี่ย แล้วก็รีเครื่องติดตั้งเสร็จ จากนั้นค่อยโหลดพาแนลแล้วก็มาลงนะครับ ก่อนรันพาแนลทุกครั้งต้องมาปิดนะครับผม ตอนติดตั้งก็อย่าลืมมาปิดตรงนี้ด้วยนะ ปิดไปให้หมดเลย โอเค แล้วก็มาแตกไฟล์พาแนลนะครับผม ลืมครับผมตรงนี้ Free Fire X86 นะ สำหรับคอมใครกระตุกนะครับผม แบบไม่ลื่น นะตัวนี้ลื่นแน่นอนครับผม โอเค ก็แตกไฟล์พาแนลไป ตัวนี้นะครับผมปึ๊บ แตกไฟล์1นะ แล้วก็กด run admin ไปเลย รอแป๊บนึงครับผม มาละ สำหรับรหัสครับผมอยู่ในคลิปเหมือนเดิม ตอนนี้ก็พาแนลมาแล้วนะครับผม ตัวแรก FOV 180 ก็คือ ลากหัวคม ประมาณ 80% นะครับ อันนี้ผมยังไม่แนะนำให้เล่นรหัสหลักนะเพราะว่าเกมเพิ่งอัปเดตมาเนาะ เพราะว่าเกมเพิ่งอัปเดตมา ผมไม่รับประกันว่าจะปลอดภัยเพราะว่าผมยังไม่เทสเลย อัปเดตมาผมก็มาทำคลิปเลยเนาะ ก็รอครับผม
Opción activada.
ติดไหมติดละ เดี๋ยวติดเนี่ย เปิดมองดู ตอนนี้ก็มองติดอะไรเนี่ยมองทะลุนะครับผม เดี๋ยวลองปืนตัวนี้ปึ๊บ ติดแล้วผมเนี่ย เนาะ นี่ครับผมยิงหัวคม 80% ครับผมแบบนี้ อันนี้นะครับผมไม่แนะนำเปิด OBB นะ <laughs> อันนี้นะครับผมเปิด เพราะว่า อยากให้มันยิงหัวคมเฉยๆเพราะเหมาะ ตอนนี้หรือเปล่าครับผมอันนี้คือล็อกเป้านะครับผม นี่นะ แล้วก็ตัวนี้น่าจะ อะไรอ่ะมันมาใหม่ อัปเดตมาใหม่เนาะ เดี๋ยวผมปืน2กระบอก
Opción activada.
ผมยังไม่แนะนำเล่นรหัสหลักนะครับผมตอนนั้นปลอดภัยปลอดภัยเลย นี่ครับผม แล้วก็ AW น่าจะยังไม่มานะทุกคนนะ อันนี้ต้องรอโอ้ย อันนี้เดินทะลุ โอ้โห อย่าไปเปิดนะทุกคน สิ่งที่ผมไม่แนะนำเปิด คือ อันนี้ ให้เปิดแค่ตอนนี้นะ อันนี้ไม่ต้องเปิดนะ แล้วก็ อันนี้ไม่ต้องเปิดนะครับ เปิดแค่ข้างบน อันนี้ผมคิดว่าเดินทะลุยังไงก็ โดนแบนอ่ะ อ้าว ตกแมป